สวัสดีค่ะร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำการเข้าใช้งานโปรแกรม RESECTION กันนะคะ ซึ่งจะเป็นโปรแกรมที่ช่วยคำนวณหาจุดตั้งกล้องให้เรานะคะสำหรับวันนี้ค่ะจะใช้เป็นกล้อง Total Station SOKKIA นะคะ IM52 ค่ะในการเข้าใช้งานค่ะ ไปดูการใช้งานกันเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราเข้าใช้งานโปรแกรม RESECTION ในการคำนวณหาจุดตั้งกล้องนะคะ ให้เราไปที่เมนูนะคะ กด F1 ค่ะ ตัวโปรแกรม RESECTION นะคะ จะอยู่ภายในตัว Coordinate นะคะ และโปรแกรม SO นะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูกันนะคะ นี่นะคะเราเข้ามาในโปรแกรม Coordinate นะคะ ตรงนี้ให้เลือกที่ OCC นะคะ กด Enter ค่ะ RESECTION จะอยู่ตรงนี้นะคะที่ F4 นะคะ ให้เราทำการกดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะ ให้เราทำการกด ESC ออกมานะคะ ตรงนี้ ที่โปรแกรม SO นะคะ ตรงนี้ก็สามารถเข้าใช้งาน RESECTION ได้เหมือนกันนะคะ กด Enter เข้าไปค่ะ ให้เลือก OCC ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการกด Enter ค่ะ นี่นะคะ RESECTION จะอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ F4 เหมือนกันค่ะ ให้เราทำการกด F4 เลยค่ะ ก็จะขึ้นหน้า RESECTION ให้ใช้งานนะคะ ค่ะ เมื่อเราเข้าโหมด RESECTION แล้วนะคะอันดับแรกนะคะ ให้เราทำการใส่ค่าพิกัด NE นะคะ โดย RESECTION เนี่ยจะต้องมีค่าพิกัด NE อย่างน้อย 2 ค่าพิกัดขึ้นไปนะคะ จึงสามารถคำนวณหาจุดตั้งกล้องได้นะคะ นี่นะคะ ให้เราเลือกไปที่ NEZ นะคะ กด Enter ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการเล็งกล้องไปยังเป้าปริซึมของเรานะคะ แล้วก็กด Measure นะคะที่ F4 ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นความสูงของตัวเป้าปริซึมนะคะ HR ตรงนี้นะคะ ให้เราทำการใส่ข้อมูลนะคะ โดยเป้าของเรานะคะจะอยู่ที่ เมตร 45 นะคะ จากนั้นทำการกด yes ที่ F4 ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เขาจะให้เราใส่ค่าพิกัด NE ที่จุดแรกนะคะ โดยค่าพิกัดจุดแรกที่เรายิงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่าพิกัด N จะอยู่ที่ 102.4 นะคะ ค่าพิกัด E ของเราจะอยู่ที่ 100 นะคะ อันนี้จะเป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะ จากนั้นนะคะให้ทำการกด F3 ค่ะ แล้วก็ให้เราทำการแพนกล้องนะคะ หมุนส่องไปยังจุดที่ 2 ของเรานะคะ ที่ทราบค่าพิกัดนะคะ ค่ะ เมื่อเราเล็งไปยังเป้าในจุดที่ 2 ของเราแล้วนะคะ ให้ทำการกดยิงที่ F4 นะคะ ค่ะตรงนี้นะคะใส่ค่าความสูงของตัวเป้าเหมือนเดิมนะคะ 1.45 นะคะ กด yes ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นค่าพิกัดในจุดที่ 2 ของเรานะคะ โดยจุดที่ 2 ค่า n ของเราคือ 103 นะคะ ค่า e คือ 100 นะคะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เราทำการกด F4 นะคะ เพื่อคำนวณจุดตั้งกล้องนะคะ หรือว่าถ้ามีจุดที่ 3 ที่เราต้องการยิงให้กด next นะคะ หรือว่าต้องการคำนวณให้กด cal ที่ F4 ได้เลยค่ะ ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องก็จะขึ้นให้เรานะคะ ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถมาดูสินค้าได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตของเรานะคะ จะตั้งอยู่ที่รังสิตคลอง2ค่ะ หรือว่าโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 021026854 ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ